มันเร็วมากเลยอะ
หืม
ตั้งแต่พี่ปอไป ต่างประเทศมาที่ไหน ที่ที่ไม่เหนื่อยมากด้วยนะ รู้สึกว่า
ฮะ
ชิลเลย
มียุโรปกับ
ยุโรป
มียุโรปกับ
อ๋อยุโรปเลยเหรอ
นั่นคือตอนไปเรียนแล้วเราเป็นมีช่วงที่เราได้แบบ พักบ้านย่าอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ ได้ครับ ไปได้ไหม บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดี
เพื่อนมาหากันไหมวันนี้
หืม
มาหากันไหม
อืม
ครั้งแล้วพี่พี่ได้แค่สองใบ
รักกันอยู่ไหม
ใช่ พี่มีของมาฝากจากไต้หวันด้วยนะ ครับ
ไปนี่ไปนั่น
เต็มที่
บอกว่าไปไต้หวันต้องไปมูมา
ข้างหลังบ้าง
บอกว่าต้องไปมูด้วย
สวัสดีครับ
ฮะ ไม่ได้แวะ
หาไม่เจอเลยหาไม่เจอ
ไม่ได้แวะหรือ
ฮะ
คือตอนนี้มันกลับหัวอยู่
ไม่ได้ลืม
แล้วภาพมันก็เล็กใช่ไหม
ไม่แวะ
มันจะมีคนเดียวที่ขี้เกียจนะคะ
แบบว่า
ถ่ายรูปนี้อยู่อ่ะมันจะเป็น
ก็เข้ามอเตอร์เวย์ตั้งแต่ตรงนู้นเลยอ่ะ
ต่อเลย ต่อเลย
อืม ฮะ สัมมนาไง สัมมนาที่ทำงาน
สนุก
คิดถึงจ้า
ไม่ดุกดิกให้เธอแล้ว
ใครแบบว่าไม่ลืมเดี๋ยวไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีใครเข้ามาแล้วนะ
ฮะ
วันนี้มีใครเข้ามาแล้วหรือเปล่านะ
มันมีช็อตเด็ด
มันมีช็อตเด็ดด้วยเหรอ
เออ
อันไหนดีกว่า
ที่ที่ทำไปอ่ะ
มาหาเพื่อนหนูบ้าง
วันนี้เดี๋ยวมา
ดีกว่าที่ชุมพรเรายังไม่รู้เลยว่าเธอถ่ายรูปไปกี่อัน
ครับ
ว่าเราจะไปเอฟนะ
แล้ว
ไม่เหนื่อยคราวนี้ได้ slow life หน่อย
แล้วแล้วไปอยู่คลิปคลิปพี่ฟุกด้วย
สวัสดีค่ะ ถามจริงๆว่ามีกี่กี่ร้อยคลิป
ไต้หวัน
ฮะ
ทำไมโมโนถึงน่ารัก
ถามว่ามีดุกดิกกี่ร้อยคลิปแล้วในนี้
โอเคไปครั้งที่สองแล้วโอเคอยู่
คอนเทนต์เพียบ อืม
ทำไมขยันทำจังเลยอ่ะคือแบบลองลองผันตัวไปเป็นแบบ content creative ไหม
หืม
แบบผันตัวไปเป็น TikToker เต็มตัวไหมแบบไม่ต้องทำเตียงในโรงพยาบาลแล้ว
ก็หลายอย่างนะ อาหารเขาคล้ายๆคล้าย
ลองผันตัวไหมถ้าคอนเทนต์มันเยอะขนาดเนี้ยลองแบบไปนั่งทำอะไรให้ตัวเองเลยไหม
เจ้าเล่ห์
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เออ
ทำแต่คอนเทนต์
หนูอยู่ตรงไหนเอาตรงถ้าตรงเนี้ยพี่ไม่เห็นเพราะว่า
จ๋า
มันกลับหัวไง
หืม แค่หูก่อน
เห็นในเชน
แค่หูก่อน
แกล้ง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 
หนูไม่ดีตรงไหน
จำได้จำ
หืม
หนูไม่ดีตรงไหน
ได้
ไม่นี่ ก็ไม่นี่
ครับ เรียบร้อย คนรอคอย อุ้ยน่ารัก ชอบตัวนะคิตตี้
จ้า ฮะ
งั้นต้องบอกว่าอ๋อไม่คิดถึงเลยเหรอ
ไม่ ไปสัมมนา วันนี้ก็เพิ่งมา
คิดถึงทุกคน
stage stage ก็ไม่ทัน
ถือว่าเป็นคำชมหรือเปล่า เออ จ้า
แค่หู
อ๋อแต่ถ้าเล็กต้องเป็นแบบว่าอีกแบบใช่ไหม เห็นอยู่คุยกัน
ฮะ
ของพี่เองของพี่เอง
ยัง
ไอ้ครั้งที่แล้วพี่ซื้อมาสามใบแล้วพี่เซ็นไปสองพี่เซ็นไม่ทัน
น้อยใจ
เหรอ
ครับ
หลายครั้ง
ไปไต้หวันมา ฮะ จบจบ
ก็หนูไม่ว่างไง
ไม่อะก็ต้อง
ก็
พี่ทุกคนก็ต้องรอต้องไม่ไม่ให้กลับบ้าน ไม่ให้พี่ทุกคนกลับบ้าน
เฉลี่ยเฉลี่ยอ่า
สัญญา
ต้องรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้ามกลับบ้านถ้ายังไม่มีคิวก็กลับบ้านได้ถ้ามีคิวก็กลับบ้านได้แล้วโอเคปะ พยักหน้าแล้วนะกล้องเป็นหลักฐาน
ยัง
ใหม่
วันนี้จะมีดูกไหม
เอ็ด ใช่ไหมว่าอยู่
อืม
นี่เดี๋ยววันนี้เราดู
นี่
สองเห็นนะอยู่ในงานจะไม่ไปตัดเอง
เมื่อวานเมื่อวาน
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้หาเลย
เพิ่ง
ไปไหนมา
พัทยา
ไปทำอะไร
ฮะ
ไปทำอะไรมา
สัมมนาที่ทำงาน
สนุกไหมได้ไปเที่ยวอะไรบ้างหรือว่าไปสัมมนา
อืม ไปสัมมนาจริงๆไม่
ก็ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปแวะไหนเลยสัมมนาแล้วก็กลับ
เตรียมเตรียมเซ็นที
เออ วันนี้ก็เพิ่งมาจากพัทยาเลยเนี่ย
อาร์ เอช อาร์
ทำไมไม่ทานปูอ่ะ
ฮะ
อยากกินปูนึ่ง โอ้ยไม่เคยเจอเลย
วันนี้เจอกันเยอะๆเลย
ฮะ
ไม่เคยเจอเลย
ในชูช็อตไงตอนชูช็อต
โอเค
ก็มีขนม
โอเค I am okay
โอเคใช่ไหม
แล้วอยู่
ไปไต้หวัน
อ้าว
เมื่อวาน มาแต่เมื่อวานหนู แล้วเขาหายหายดีแล้ว
ออกกำลังใจเยอะ
ได้
เออ
เห็นเกม เห็นเกมแล้วไงอ่ารู้ไง สวัสดีจ้าเนี่ยยังไงมาแล้วไงวันนี้วันนี้เข้ามาแล้วมาแล้ว
หืม
พี่บอยเองพี่บอยเอง
ชื่ออะไรนะ
ไม่น่าจะเต็ม
เขาชื่ออะไรนะ
อืมครับ อุ้ยแปดเดี๋ยวมันดึงอะไรไงเลยแบบเก็บใส่กรอบกรอบแข็งๆก็ครบทุกแบบไหม
หืม หืม
แบบ เฮ้ย
เขาเรียนกี่โมงดีล่ะ
ก็ของตัวเองได้ปะ โอ้ เก็บเลย เราชอบไปไหนสุดชอบไปไหนสุด A B C นะโอเค อ๋อ
ฮะ
นะ โอ้โห จำไว้ง่ายๆว่าตรงนี้
ฮะ อืม
เอ่อทานมาช่วงเย็นๆครับ ยังยังไม่หิวโอเคอยู่
เก็บไว้ในใจ
อะไรนะ
เบียดแน่น
เอ่อ A แล้วก็ C
เป็นเป็นคอนโด
A กับ C ตรงนี้แล้วก็ชุดชมพู เห็นไม่ทัน ตอนนั้นตอนนั้นไม่ทันจริง
ห้องนี้แหละเขาอยู่คนนู้น
โอเค โอเค น้องซี ตรงมันนี่มันเล็กมากเลยอ่ะแล้วกลับหัวด้วยอ่ะ
ฮะ ชื่ออะไรล่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
อ่าโอเค โอ้ยมาตั้งแต่บ่ายๆเลยบ่ายสอง ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเมื่อยแล้ว
อืม อืม
โอเคตอนโชว์นะน่ารัก
ไปที่สาม อืม
ได้
แล้วแล้วคบกันยัง
มือใหม่
คบแล้วแล้วคบกันยัง
โอเค
อืม ฮัลโหล ฮะ
ไม่เห็นคุณอะเมื่อวาน
ไปสัมมนามา
คนเห็นหมดเลยรู้จักได้เต้นสองเพลงสับได้สองเพลง
เต้นสับเปล่า เป็นแลนก้า
พลาดแล้ว
วันนี้มาห้าโมง ไม่ทันเนี่ย ก็ส่งตรงมาจากพัทยา เออ
ไม่เพลีย
<laughs>
Energy ขอบคุณค่ะ